สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจให้เราเสมอมานะครับโดยการคลิปนี้ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับอาจจะพาคุณผู้ชมกับเพื่อนๆไปดูนี่นะครับ แอป Nano Now นะครับ Nano Now แตะเข้าไปเลยนะครับ แอปนี้นี่ครับพอเข้ามาก็จะหลังจากที่เราสมัครแล้วก็จะเจอหน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่หน้าตาประมาณนี้เลยตอนสมัครก็นอกจากใส่ ข้อมูลแล้วจะต้องใส่ไอดีด้วยเลยนะครับนี่ ต้องใส่กระเป๋า NANO ไปเลยนะครับ กระเป๋า NANO ไปเลยนะ นี่รับเหรียญ NANO ครับ ถ้าไม่ใส่กระเป๋า NANO ไปเลยมันจะไม่ผ่านนะฮะ ก็หลังที่เราติดตั้งเรียบร้อยแล้วอะไรแล้วนะครับสมัครแล้ว sign in เรียบร้อยใส่กระเป๋าเรียบร้อยก็จะมาเจอหน้าตาอย่างนี้นะครับ ฮะ ก็ เจอหน้าตาอย่างนี้ก็ ชื่อกระเป๋าพอเราใส่แล้วมันจะคาอยู่นะครับกระเป๋าเรานะฮะมันจะคาอยู่ให้เราแตะตรงนี้เลยครับแตะ continue นี่เลย แตะปั๊บ พอแตะ continue ปั๊บมาเจอ set wallet address นะครับนี่ฮะเขาก็จะบอกเลย wallet address นี่คือรหัส wallet address ของเรานะครับรหัสกระเป๋า NANO ให้เราแตะตรง yes แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนก็สามารถที่จะแตะอันนี้ได้นะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนกระเป๋าเราก็สามารถที่จะอันนี้ได้เปลี่ยนกระเป๋าไปค่ายอื่นนะฮะ นะก็ได้เลยเปลี่ยนตรงนี้นะครับแต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนเราก็ yes continue เลยเราแตะเลย yes ปั๊บ เห็นไหมครับ พอ yes continue มาปั๊บมันก็จะมาซ้ำตรงนี้ ยืนยันอีกทีหนึ่ง claim now นะครับ claim now เพื่อจะได้150 Satoshi Nano นะครับ150 Satoshi ของ Nano เราแตะ claim now เลยปั๊บนะซ้ำอีกทีครับเพื่อความมั่นใจ claim นะฮะ claim now เสร็จปั๊บเรียบร้อยมาถึงหน้านี้เขาบอกว่า reward ได้รับรางวัลเรียบร้อยแล้วแค่นี้เองไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ไม่ทำอะไรเลยแค่ใส่กระเป๋าแล้วก็มีหน้าที่มาเคลม นะครับรอบละ150นะซาโตชิของ NANO นะครับ แล้วก็เรียบร้อยแล้วก็มาแตะที่ close ตรงนี้นะครับ ที่ close ตรงนี้นะฮะส่วนอันนี้เป็นหน้าโฆษณาของเขานะฮะเป็นหน้าโฆษณาของเขานะครับอันนี้ว่าถ้าเราอยากจะได้ไปดูเว็บอื่นๆที่เขาให้เหรียญ NANO เราเข้าไปดูได้นะครับ แต่ว่าแอดเข้าไปแล้วมันยังไงอ่ะ มันไม่ใช่ที่จะอย่างที่คิดนะฮะก็เลย ไม่ได้สนใจอะไรไว้คุณผู้ชมกับเพื่อนๆอยากจะลองดูก็ดูได้นะครับแต่ถ้าขี้เกียจเสียเวลาก็ไม่ต้องเข้าไปนะฮะแต่ถ้า close เลยนะครับ พอ close เสร็จเรียบร้อยปั๊บมันจะขึ้นให้ใน balance ของเราอยู่นี่นะครับ balance ของเราอยู่นี่เราเคลมมาเรื่อยๆตอนนี้ได้ 1,300 แล้วนะครับ เมื่อกี้เดิมมัน 1,200 เมื่อกี้ได้150เป็น 1,350 เสร็จแล้วเราก็จะต้องรออีก15 นาที14 นาที นะประมาณ14 นาที15 นาทีนะครับเพื่อที่จะมาเคลมอีกรอบหนึ่งนะฮะอย่าลืมนะครับถ้าใครขยันเคลม15 นาทีเคลม15 นาทีเคลมเนี่ยก็ได้เยอะนะฮะ แล้วถามว่าเรื่องการถอนล่ะเป็นยังไง withdraw เนี่ย การถอนไม่มีขั้นต่ำนะครับอยากถอนเมื่อไหร่ตามสบายใจชอบเลยนะครับ ตามใจฉันเลยนะฮะถอนได้ตามใจฉันนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะถอนให้คุณผู้ชมดูนะครับ นะถอนให้คุณผู้ชมออกก่อนถอนไปดูนี่ก่อนครับ พาไปดูกระเป๋า NANO นี่ครับก็คือ Trust Wallet นะครับที่ ทำคลิปไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ทำคลิปการติดตั้งไปนะเมื่อคลิปที่แล้วว่ามันจะต้องต่อเนื่องกัน นะถ้าไม่มีกระเป๋า Trust Wallet มันไม่สามารถที่จะเอา NANO มาเก็บได้นะครับเพราะว่า faucetpay ไม่มี ExpressCrypto ก็ไม่มี Bitkub ตังโปอะไรก็ไม่มีก็เลยต้องมาเอาอันนี้ครับ อันนี้มันมีอยู่นี่นะครับ เดิมทีเดียวเราก็จะมีอยู่ ตรงนี้ฮะ 8,000 NANO ใช่ไหมครับลองเข้าไปดูซิแตะเข้าไปเลยปั๊บ เนี่ยฮะ 8,099 NANO นะครับ 8,099 ไม่ใช่ NANO 8,099 ชาโตชิของ NANO นี่นะครับและนี่ก็คือยอด การถอนมาทีละเนี่ยยอดการฝากเข้ามา ในกระเป๋า Trust Wallet เนี่ยนะครับนี่ฮะแล้วรวมแล้วนี่มี 8,099 ชาโตชิของ NANO แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะเอากระเป๋าเราจากไหนอ่ะเราก็แตะที่ Receipt เนี่ยนะครับนี่ แตะที่ Receipt ปั๊บใช่ไหมฮะแล้วก็แตะที่ กระดาษถ่ายสำเนาเลยถ่ายเอกสารไปเลยปั๊บนะฮะเนี่ยเรียบร้อย Copy address เสร็จแล้วก็กลับไปที่ เว็บเป็นแอป Nano Now แล้วก็กระเป๋าไปวาง นะฮะกระเป๋าไปวางตรงนี้นะครับนี่ฮะแล้ววางแล้วเราถอนแล้วก็โอเคนะฮะเราก็มารออีก15 10นับถอยหลังไปเรื่อยครับประมาณ 14-15 นาที ทีนี้ เราจะถอนแล้วนะครับเมื่อกี้ 8,099 ชาโตชิของ NANO แล้วนะครับเราแตะ withdraw เลย withdraw นี่ฮะ เราก็บอกแล้วยืนยันนะหลังจากที่เราถอนแล้วเราต้องรออีก48ชั่วโมงนะครับการถอนแต่ละครั้งไม่มีขั้นต่ำแต่มีจำกัดเวลาว่า แต่ละรอบของการถอนต้องรอเวลา48ชั่วโมงก็คือ2วัน นะ2วันถอนที2วันถอนทีนะครับ ก็ไม่แปลกนะไม่ว่ากันอย่างนี้โอเคครับ ก็ นี่นะครับแล้วเราก็ถอนเลยนะครับนี่ฮะ withdraw now นี่นะครับเรารับรู้แล้วแตะเลย yes withdraw now เข้าแล้วครับยอดเพิ่มแล้วเข้าแล้วนะครับ ไปดูซิว่าNANO ยอด Receive NANO อยู่ตรงไหนนี่ไงเนี่ยครับ เข้าแล้วครับเมื่อสักครู่นี้เองนะครับเมื่อสักครู่นี้เอง นะฮะ ก็วันนี้ นี่ครับ วันนี้ นะฮะ ที่ถอนมา 1,600 1,600 1,600 1,650ได้เป็น 1,649 9999998น่าได้ประมาณนี้ อาจจะ หายหกตกหล่นไประหว่างทางบ้างนิดหน่อยโดนค่าธรรมเนียมอะไรไม่ว่ากันนิดนิด จิตจิตเดียวนะครับก็แปลว่าโอเคถอนเข้าแล้วนะครับเข้ามาเว็บ NANO เข้ามา NANO มาเข้ามาใน Trust Wallet เรียบร้อยแล้วนะครับเว็บนะ เหรียญ NANO นะครับก็เป็น 9,700 นะค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆครับ แบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับเหมือนคนร่อนทองนะฮะไปร่อนได้ทองไม่กระจี้ถึงเท่าหัวเข็มหมุด นะก็รวบรวมไปรวมไปรวมไปจนกระทั่งเป็น ทองเป็นบาทๆนะฮะทองน้ำหนักเป็นบาทเป็นก้อน เท่านิ้วก้อยเท่าแม่โป้งก็ไปขายได้ราคาเช่นเดียวกันก็ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขครับสนุกสนานกับการเก็บรวบรวมเหรียญ crypto currency สกุลต่างๆนะครับ นะฮะก็ ขอให้ทุกท่านปลอดโรคปลอดภัยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ